สลัดไก่ย่างเตาถ่านครีมงาโชยุ สลัดซีซ่าสเต็กอกไก่พริกไทยดำนะทุกคน สลัดไส้กรอกไก่เบซิลนะคะอุ้ยดูดิผักอะฟูมากและแน่นมาก สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเมย์ในรายการ MAYDAY นะคะ วันนี้เมย์ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนมาพร้อมความหิวอีกแล้ว แต่วันนี้เราจะไม่อยากกินอะไรที่มันหนักๆเพราะเมื่อวานเราเพิ่งจัดเต็มไปแล้วแถมพรุ่งนี้จะได้ถ่ายแบบอีกแล้วก็ต้องแบบคุมน้ำหนักก่อนถ่ายแบบนิดหน่อย อยากกินอะไรที่มันแบบอิ่มแต่ว่ามันไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้เมย์ก็ไปเจอค่ะทุกคนไปเจอสลัดมาในเซเว่นแล้วซึ่งเมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบมากเพราะว่ามันอร่อย แล้วเขาก็ทำมาเป็นเหมือนแบรนด์สลัดออกมาก็คือแบรนด์ OhVeggiesSalad นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ สั่งออนไลน์กันดีกว่านี่ มาเรากดเข้าไปใน ไลน์ แมน นะคะ แล้วก็ search ว่า OhVeggiesSalad นะคะทุกคนแล้วก็หาดูซินี่
สลัดน่ากินมาก มีโปรโมชั่นเพียบเลยค่ะทุกคน
อุ้ยเนี่ยนี่น่ากินสลัดไส้กรอกเบซิลลมควันย่างนะคะอุ้ยแล้วเขามีให้เลือกด้วยนะว่าจะแบบ add ข้าวผัดกระเทียมเพิ่มไก่ย่างกุ้งทอดเพิ่มหรือเปล่าแต่เรากินแบบนี้แล้วกันรับช้อนส้อมอ่ะกด add ไปตกลงอันนี้ก็น่ากินสลัดซีซ่าสเต็กอกไก่พริกไทยดำนะคะเนี่ยแหละเรากดไปหนึ่งสลัดกุ้งทอดครีมผลไม้นี่ add ไปจ้ะตอนนี้เริ่มหน้ามืดตามัวแล้วและนี่เลยค่ะทุกคนอีกอันหนึ่งสลัดไก่ย่างเตาถ่านเอาผลไม้เอาผลไม้นี่เขาก็จะมีขายมะม่วงฝรั่งโอ้เยอะมากแอปเปิล Pink Lady อ่ะสั่งมาให้หมดแล้วกันอยากกินผลไม้ คือวันนี้เราจะกินอิ่มแบบจุกๆแต่ไม่ทำลายตัวเองค่ะป้าเราสั่งมาเร็ว พร้อมแล้วนะคะทุกคนจ่ายตังค์แล้วเด้อใครจ่ายอ่ะ
มีไง
อ้าวไม่ใช่ก้าวเหรอ
ไม่จ่าย
โอ้สั่งไม่ตั้งเยอะอะเรียบร้อยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็รอกินค่ะแต่ว่าเราจะแอบไปแก้แองงีบอยู่ข้างบนเดี๋ยวให้ก้าวมารับโอเคไหม <laughs> มาแล้วค่ะสุดท้ายเมย์ก็ต้องมารับของเองจ่ายตังเองไปค่ะทุกคน เราไปกินกันดีกว่า มาค่ะทุกคนตอนนี้เราพร้อมมากว้าวดูความมะเขือเทศ น่ากินน่ากินอันนี้ก็คือของก้าวนะคะที่สั่งมาผลไม้อันนี้ก็จะเป็นสลัดครีมผลไม้กุ้งทอดนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนแล้วก็จะมีแอปเปิล Pink Lady แอปเปิลเขียวแคนตาลูปแล้วก็ฝรั่งหอมมากกินจานนี้แล้วสุขภาพดีแน่นอนดูสิน่ากินมากเลยอ่ะอ่ะนี่แล้วเราก็วางดูฉลาดอ่ะเออใช่เหมือนเรียนเชฟมาเลยอ่ะเชฟเมย์มาเองอ่ะเป็นไงล่ะ สลัดไก่ย่างเตาถ่านครีมงาโชยุดูดิผักฟูผักกรอบมากทุกคนโอ้โหแล้วไก่แบบชิ้นใหญ่มากอ่านี่เราก็จะวางดีๆนิดนึงอ่าไส้กรอกเบซิลลมควันอันนี้ก็เป็นสลัดซีซ่าอกไก่พริกไทยดำนะคะนี่ อันนี้หอมมาก ตามด้วยขนมปังกรอบปุ๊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 บเอาไว้ขอบๆหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่โชว์ไก่ของเราเราจะต้องเป็นแบบชาว Instagrammer นะคะทุกคนถ่ายรูปกับแบบสลัดอะไรอย่างเงี้ยมือเดียวแต่ว่าลงแบบรัวๆเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสลัดครีมงาโชยุนะคะทุกคนเราก็จะราดแบบเบาๆพอต่อด้วยสลัดครีมผลไม้กุ้งทอดนะคะทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บสลัดซีซ่าอกไก่พริกไทยดำนะคะปุ๊บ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  สุดท้ายนะคะก็จะเป็นสลัดไส้กรอกไก่เบซิล Thousand Island นะคะทุกคนนี่ จึ๊บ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  พร้อมแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้รอกินไก่ย่างก่อนละกันนะอันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างเตาถ่านนะทุกคนแต่ก็ต้องมีความหั่นก่อนเพราะว่าไก่ค่อนข้างชิ้นใหญ่น่ากินไหมอืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะไก่เขามีความแบบนุ่มหอมมีกลิ่นแบบอบเตาถ่านเดี๋ยวเราจะตามด้วยผักนะเฮ้ยนี่มาเมื่อกี้จิ้มไปแล้วกรุบเลยอ่ะผักเขากรอบมากเลยอ่ะนี่เดี๋ยวเราจะกินเลยนะคะทุกคน เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นสลัดซีซ่าสเต็กอกไก่พริกไทยดำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมผักกันก่อนอีกตามเคยนะคะทุกคน ดมก่อน อร่อยอ่ะผักเขาอ่ะกรอบแล้วก็ไม่เหม็นเขียวด้วยกินไก่กันบ้างดีกว่ากินเลยนะ อืมชอบอ่ะไก่เขาหอมมากแล้วบวกกับน้ำสลัดซีซ่าทุกคนเข้มข้นอ่ะแต่ไม่เลี่ยนมาต่อกันที่กล่องนี้เลยค่ะสลัดไส้กรอกไก่เบซิลนะคะน้ำสลัด Thousand Island นะคะทุกคนดูดิผักอ่ะฟูมากและแน่นมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่า อืมเมย์ว่านะน้ำสลัด Thousand Island เนี่ยเป็นน้ำสลัดที่เมย์ชอบที่สุดมาต่อกันที่ไส้กรอกไก่เบซิลกันนะคะทุกคนน้องน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ อืมน้ำสลัดอ่ะมันคือแบบหอมมากเอาไปจิ้มกินกับเนื้อกินกับไก่อาจจะกินกับไส้กรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยอร่อยนี่ค่ะทุกคนมันมีสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นอีกคือเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวผัดกระเทียม แต่ข้าวผัดกระเทียมนี้ไม่ใช่จานหลักนะคะแต่จะเป็นแบบเป็นเมนูข้างเคียงแปลกไหมปกติที่อื่นอ่ะจะเป็นแบบสลัดเป็นเครื่องเคียงแต่ที่เนี่ยจะเป็นแบบข้าวผัดกระเทียมเป็นเครื่องเคียงค่ะทุกคนของชอบเรา อร่อยกระเทียมหอมมากทุกคนต่อกันที่สลัดครีมผลไม้กุ้งทอดนะคะนี่เมย์ว่าเมย์สั่งมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะแต่ดูความกุ้งนะคะยังกรอบอยู่เลยทุกคนเดี๋ยวเมย์จะกัดให้ดูฟังเสียงดีๆนะ อืมยังกรอบเลยแล้วที่สำคัญไม่อมน้ำมันเลยสั่งมาตั้งแต่สองชั่วโมงอะผลไม้ค่ะทุกคนไม่ดำเลยทุกคนดูดิยังสดใสยังแบบน่าทานอยู่เลยอะงงไหมงงเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่แม่ <laughs> เวลาที่แม่ปอกให้อะปอกแป๊บเดียวก็ดำแล้วถูกปะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดีกว่า นี่แอปเปิลแดง อร่อย อืมฝรั่งหวานมากชอบที่เจ้าของร้านเขาแบบเข้าใจเลือกว่าน้ำสลัดอ่ะมันควรกินกับอะไรและที่สำคัญนะคะทุกคนน้ำสลัดก็คือไม่เลี่ยนเลยสำหรับคนที่ยังแบบยังไม่อยากกินสลัดอยากกินข้าวแบบก้าวที่นี่เขาก็ขายนี่ค่ะข้าวผัดกระเทียมไก่ย่างเตาถ่านอันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดกระเทียมไส้กรอกไก่เบซิลนะคะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบคือที่สั่งพวกผลไม้มากินก็คือประทับใจค่ะ packaging มาอย่างดีแล้วที่สำคัญก็คือพูดเลยว่าไม่ดำอันนี้ไม่ได้แช่เย็นมาอย่างใดๆเลยนะทุกคนฝรั่งที่เขาแบบจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มที่มันเป็นน้ำตาลปี๊บอะประมาณนี้ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำปลาหวาน พูดเลยว่าฟินมากส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากทานแบบเมย์นะคะก็อย่าลืมเลยสั่งไปที่แอป ไลน์ แมน นะคะแล้วก็ Grab แล้วก็ Gojek แล้วก็สั่งได้ที่ ไลน์ แอดของทางร้านเลยนะคะ แอท โอเวจี ค่ะทุกคนเมนูสลัดเขาก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเองทุกคนพูดเลยว่าแบบคุ้มเลยเยอะมากเดี๋ยวยังไงก็ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคนฝากติดตามเพจมูมามแล้วก็รายการ MAYDAY ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เล่นเกม โอ้โห
อันนี้ดีมากสลัดครีม อืม